ไม่ไหวค่ะ ตอน5 โมงก็ไม่ไหว เพราะว่าแดดยังไม่ลงเนาะ อันนี้6 โมงครึ่งนะคะ มืดตึ๊บเลย แต่ก็ยังมีแสงสว่างอยู่ อยู่สนามเนาะค่ะเนาะ อยู่สนามออกกำลังกายนะคะ น้องเอ็นที่ยายเย็นสบายมากค่ะ อยากนั่งอยู่นี่นานๆจังเลย บรรยากาศดีมากเนาะค่ะเนาะ แอนนะคะเนาะ ไปใต้น้ำงามบองามบอ เย็นสบายตาจ้าพี่น้อง เย็นสบายตาเนี่ย วิ่งไปมาอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้นั่งอยู่ขอบ หนองน้ำนะคะ เด็กๆเขาก็เล่นกีฬาเดียวกันยายนบีเห็นเงียบๆนะคะ ก็เลยเดินออกจากบ้านมาทำ มานั่งดูแสงไฟกันต่อจ้า แสงไฟใต้น้ำนะคะ คลิปสักหน่อยสิ ไม่มีคลิปส่งพี่ AI เลยนะคะ ขอคลิป3 นาที กับลมเย็นๆ มีแม่น้ำด้วยนะคะ มีหนองน้ำต่างอยู่ อยู่สนามเนาะค่ะเนาะ อยู่สนามออกกำลังกายนะคะ น้องเอ็นที่ยายแอนนะคะเนาะ ไปใต้น้ำงามบองามบอ เย็นสบายตาจ้าพี่น้อง เย็นสบายตาเนี่ย คลิปสักหน่อยสิ ไม่มีคลิปส่งพี่ AI เลยนะคะ ขอคลิป3 นาที กับลมเย็นๆ มีแม่น้ำด้วยนะคะ มีหนองน้ำด้วยนะคะเนาะ ตอนเย็นคนเยอะมากนะคะ ไม่เหมือนตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าก็เยอะอยู่แต่ว่าไม่เยอะเท่าตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ ตอนเย็นคนเยอะมาก พี่เลียวส่งพี่ AI ทำเรียวมาส่งพี่ AI เกือบ6 เดือนแล้วอีกไม่กี่วันนะคะ <laughs> ก็มีน้องนี้แหละค่ะ น้องน้ำน้องกังแอนนะคะเนาะ ไปไต่น้ำงามบองามบอ เย็นสบายตาจ้าพี่น้อง เย็นสบายตาเนี่ย อยากมีคู่นั่งจังเลย <laughs> เลยแหละ อุ้ยประเด็นก็คือนั่งอยู่ นั่งอยู่สนามเนาะค่ะเนาะ อยู่สนามออกกำลังกายนะคะ น้องเอ็นที่ยาย สวัสดีช่วงเย็นจ้า ตอน6 โมงนะคะ ยายนบีก็มานั่งชมเพื่อนๆเขาออกกำลังกายนะคะเนาะหลากหลาย คลิปสักหน่อยสิ ไม่มีคลิปส่งพี่ AI เลยนะคะ ขอคลิป3 นาที กับลมเย็นๆ มีแม่น้ำด้วยนะคะ มีหนองน้ำ สวัสดีช่วงเย็นจ้า ตอน6 โมงนะคะ ยายนบีก็มานั่งชมเพื่อนๆเขาออกกำลังกายนะคะเนาะหลากหลาย สวัสดีช่วงเย็นจ้า ตอน6 โมงนะคะ ยายนบีก็มานั่งชมเพื่อนๆเขาออกกำลังกายนะคะเนาะหลากหลายด้วยนะคะลมเย็นมากค่ะ อากาศเย็นเริ่มเย็นแล้วค่ะ มื้อเช้าเย็นเย็นยามมื้อแลงก็กำลังพอดีนะคะกำลังเย็นเย็น คลิปสักหน่อยสิไม่มีคลิปส่งพี่ AI เลยนะคะ ขอคลิป3 นาที กับลมเย็นๆมีแม่น้ำด้วยนะคะมีหนองน้ำนบีมา ออกกำลังกายทุกๆเช้านะคะก็คือตรงนี้แหละมีหนองเดียวนี่แหละ <laughs> หนองเดียวนี้ทำคลิปส่งพี่นบีมา ออกกำลังกายทุกๆเช้านะคะก็คือตรงนี้แหละมีหนองเดียวนี่แหละ <laughs> หนองเดียวนี้ทำคลิปส่งพี่ มานั่งดูแสงไฟกันต่อจ้าแสงไฟใต้น้ำนะคะวิ่งไปมาอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้นั่งอยู่ขอบ หนองน้ำนะคะเด็กๆเขาก็เล่นกีฬาอยู่คนเดียว มันก็จะมืดๆหน่อยนะคะมาทางนี้ก็โดนแสงแอนนะคะเนาะ ไฟใต้น้ำงามบองามบอ เย็นสบายตาจ้าพี่น้องเย็นสบายตาเนี่ย คลิปสักหน่อยสิไม่มีคลิปส่งพี่ AI เลยนะคะ ขอคลิป3 นาที กับลมเย็นๆมีแม่น้ำด้วยนะคะมีหนองน้ำ สวัสดีช่วงเย็นจ้า ตอน6 โมงนะคะ ยายนบีก็มานั่งชมเพื่อนๆเขาออกกำลังกายนะคะเนาะหลากหลายเดี๋ยวก็ยายนบีเห็นเงียบๆนะคะ ก็เลยเดินออกจากบ้านมาทำคลิป ทางโน้นเตะตะกร้อนะคะทางโน้นเตะตะกร้อค่ะ พอประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะคะเด็กๆก็จะพากันกลับบ้านเนาะค่ะเนาะอยู่คนเดียว มันก็จะมืดๆหน่อยนะคะมาทางนี้ก็โดนแสงค่ะ ก็จะเป็นคลิปยาวค่ะคลิปยาวใน stream นะคะ ขอคลิปยาว3 นาทีจากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ มากลางวันอยู่สนามเนาะค่ะเนาะ อยู่สนามออกกำลังกายนะคะน้องเอ็นที่ยาย เนาะค่ะคนเยอะมาก เดี๋ยวนี้ก็ยังเล่นกีฬาอยู่เยอะแยะ เยอะแยะเลยค่ะพวกเด็กๆเนาะค่ะวัยรุ่น คนวิ่งก็กำลังวิ่งเลียวส่งพี่ AI ทำเลียวมาส่งพี่ AI เกือบ6 เดือนแล้วอีกไม่กี่วันนะคะ <laughs> ก็มีน้องนี้แหละค่ะ น้องน้ำน้องอยากมีคู่นั่งจังเลย <laughs> เลยแหละ อุ้ยประเด็นก็คือนั่งอยู่ นั่งอยู่สนามเนาะค่ะเนาะ อยู่สนามออกกำลังกายนะคะน้องเอ็นที่ใหญ่นะคะเนาะตอนเย็นคนเยอะมากนะคะ ไม่เหมือนตอนเช้าเนาะตอนเช้าก็เยอะอยู่แต่ว่าไม่เยอะเท่าตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ ตอนเย็นคนเยอะมากไม่ไหวค่ะตอน5 โมงก็ไม่ไหวเพราะว่าแดดยังไม่ลงเนาะ อันนี้6:30นะคะ มืดตึ๊บเลยแต่ก็ยังมีแสงสว่างบีมา ออกกำลังกายทุกๆเช้านะคะก็คือตรงนี้แหละมีหนองเดียวนี่แหละ <laughs> น้องเดียว น้องเดียวนี่ทำคลิปส่งพี่ สวัสดีช่วงเย็นจ้า ตอน 6 โมงนะคะ ยายนบีก็มานั่งชมเพื่อนๆเขาออกกำลังกายนะคะเนาะหลากหลาย มานั่งดูแสงไฟกันต่อจ้า แสงไฟใต้น้ำนะคะ อยู่คนเดียว มันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ มาทางนี้ก็โดนแสงนะคะ คนเยอะมาก เดี๋ยวนี้ก็ยังเล่นกีฬาอยู่เยอะแยะ เยอะแยะเลยค่ะ พวกเด็กๆเนาะค่ะวัยรุ่น คนวิ่งก็กำลังไปมั่งค่ะ <laughs> นั่งอยู่คนเดียวจ้า นั่งเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆดีกว่านะคะ นะคะ คนเยอะมาก เดี๋ยวนี้ก็ยังเล่นกีฬาอยู่เยอะแยะ เยอะแยะเลยค่ะ พวกเด็กๆเนาะค่ะวัยรุ่น คนวิ่งก็กำลังวิ่ง สวัสดีช่วงเย็นจ้า ตอน 6 โมงนะคะ ยายนบีก็มานั่งชมเพื่อนๆเขาออกกำลังกายนะคะเนาะหลากหลาย 3 นาทีแล้ว ขอบคุณหลายๆในการรับชมจ้า ด้วยนะคะ ลมเย็นมากค่ะ อากาศเย็นเริ่มเย็นแล้วค่ะ มื้อเช้าเย็นเย็น ยามมื้อแลงกะกำลังพอดีนะคะ กำลังเย็นเย็น อยากมีคู่นั่งจังเลย <laughs> เลยแหละ <laughs> อุ้ย ประเด็นก็คือนั่งอยู่ นั่ง สวัสดีช่วงเย็นจ้า ตอน 6 โมงนะคะ ยายนบีก็มานั่งชมเพื่อนๆเขาออกกำลังกายนะคะเนาะหลากหลาย มานั่งดูแสงไฟกันต่อจ้า แสงไฟใต้น้ำนะคะ พี่เลียวส่งพี่ AI ทำเรียวมาส่งพี่ AI เกือบ 6 เดือนแล้ว อีกไม่กี่วันนะคะ <laughs> ก็มีน้องนี้แหละค่ะ น้องน้ำ น้องกังแอนนะคะเนาะ ไปใต้น้ำงามบองามบอ เย็นสบายตาจ้าพี่น้อง เย็นสบายตาเนี่ย กังแอนนะคะเนาะ ไปใต้น้ำงามบองามบอ เย็นสบายตาจ้าพี่น้อง เย็นสบายตาเนี่ยด้วยนะคะ ลมเย็นมากค่ะ อากาศเย็นเริ่มเย็นแล้วค่ะ มื้อเช้าเย็นเย็น ยามมื้อแลงกะกำลังพอดีนะคะ กำลังเย็นเย็น คลิปสักหน่อยสิ ไม่มีคลิปส่งพี่ AI เลยนะคะ ขอคลิป 3 นาที กับลมเย็นๆ มีแม่น้ำด้วยนะคะ มีหนองน้ำเดียวก็ยายนบีเห็นเงียบๆนะคะ ก็เลยเดินออกจากบ้านมา มาทำเดียวก็ยายนบีเห็นเงียบๆนะคะ ก็เลยเดินออกจากบ้านมา มาทำ อยากมีคู่นั่งจังเลย <laughs> เลยแหละ <laughs> อุ้ยประเด็นก็คือนั่งอยู่ นั่งแอนนะคะเนาะ ไปไต่น้ำงามบองามบอ เย็นสบายตาจ้าพี่น้อง เย็นสบายตาเนี่ย ไปมั่งคะ <laughs> นั่งอยู่คนเดียวจ้า นั่งเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆดีกว่านะคะ ไปมั่งคะ <laughs> นั่งอยู่คนเดียวจ้า นั่งเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆดีกว่านะคะ อยากมีคู่นั่งจังเลย <laughs> เลยแหละ <laughs> อุ้ยประเด็นก็คือนั่งอยู่ นั่ง สวัสดีช่วงเย็นจ้า ตอน6 โมงนะคะ ยายนบีก็มานั่งชมเพื่อนๆเขาออกกำลังกายนะคะเนาะหลากหลายไปมาอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้นั่งอยู่ขอบ หนองน้ำนะคะเด็กๆเขาก็เล่นกีฬาแอนนะคะเนาะ ไปไต่น้ำงามบองามบอ เย็นสบายตาจ้าพี่น้อง เย็นสบายตาเนี่ย เย็นสบายมากค่ะ